สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดิฉันเรียนนะครับคลิปนี้จะพาไปเยี่ยมบ้านทายายกินครับไม่ได้ไปนานแล้วคิดถึงยายมากๆเลยครับ
นะคะวันนี้เอา น้องวิวีไปด้วยจะได้ไม่เหงาอยู่บ้านคนเดียวใช่ไหมคะวิวี กำลังใกล้จะถึงบ้านตายายแล้วนะคะ
นี่กระดาษ
ถึงหน้าบ้านตายายแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าบ้านไปหาตากับยายกันเซอร์ไพรส์นะคะไม่ได้บอกเลยว่าเรามาบ้านนะคะ
ไป
ไป
มาทางนี้มา
ไป เซอร์ไพรส์ยายด้วยนะคะว่ายายเนี่ยจะ เอ็นดูน้องวิวีนะคะวันนี้พาวิวีมาด้วยไม่ได้บอกตากับยายเลย ดูซิว่า reaction ของยายตอนเจอน้องโบ๊ทกับน้องวิวีจะเป็นยังไงนะ ไปค่ะ ไปเร็ว
เข้าไปไหน
ไปเร็ว
แม่เขาเข้าไปในหลังบ้านได้ไหม
เห็นไหม
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย
Peekaboo.
เฮ้ยมาใหม่ ไอ้มันไปไอ้ เฮ้ย มาใหม่ ไอ้มันไปไอ้
reaction เลย เอ้ยตกใจ
ไก่ตัวฟักหม้อจริงไก่ตัวฟัก ไก่ฟักหม้อ ไก่ตัวฟักหน่อย เอ้ยเอ้ย
ดีใจเลยอ่ะพี่มันดีใจเลย
ฟักเลยไก่ฟักหม้อ
สวัสดียายยังไม่พี่
ไป
นางน้ำอารมณ์
มาไงรู้จักเหรอ
เหาะมา
สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนเร็ว
เอาใครพักหม้อกินนะ
ตัวเมียแม่
รถก็ต้องมัดนี่ต้องมัดอ่ะต้องมัดในหม้อ
มีวีวีด้วย
ต้องข้าวต้องฟักแกต้องฟักอ่ะ
แล้วไม่รู้
หางขึ้นเยอะเลย
โอ้โหนั่งหน้าพัดลมโอ้ปิวผมปิวสลวยสวยเก๋
อยากมาเล่นน้ำพอเชื่อ
ไงวิวี่มันเที่ยวบ้านตายาย
พอมันเยอะขึ้นใช่ไหม
เมื่อกี้แบบขำไม่มีเสียงเลยอ่ะแม่แม่กรี๊ดลั่นเลย ตกใจ นี่ค่ะเดินกันยาเป็นช่วงของหน้าน้ำนะคะกันยาตุลาทุกปีบ้านอยู่ติดริมแม่น้ำน้ำเข้าบ้าน นี่น้ำท่วมหมดเลยถึงบ้านแม่ โอ้โหสภาพ เป็นเรื่องปกตินะคะอยู่ติดริมแม่น้ำก็จะมีน้ำ น้ำท่วมในทุกๆปีเป็นเหตุอุทกภัยนะคะ ว้ายนนบ้านฝั่งตรงข้าม น้ำท่วม นั่นเจ้าพระยานะคะน้ำเยอะเลย
เดี๋ยวบางทีเป็นพันเนี่ยพันสองพันเนี่ยบอก
นะสวัสดีลูกสวัสดีลูก
ตัวมัดไงตัวมัดอ่ะใส่ปลาบานมันพึ่ง
อืพอมีขนมแล้วนั่งหน้าสลอนเชียว
อืม
สวัสดีก่อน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 
ได้เลย
หายแล้ว
มองหน้า <laughs> ทำไงวี่ขอก่อนขอ ขอทำไงขอยายก่อน ขอก่อนทำไง
สวัสดีก่อนสวัสดีก่อนด้วยสวัสดีก่อนด้วยสวัสดี
สลัมสลัม
สวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีกันเหรอ
ทำไง
สวัสดีก่อน สวัสดีอ่ะ อ้า
อ่าเก่งมาก
เลย
วีวี่
อืม
<laughs> เป็นลูกรักยายละ
ชอบกินนี่เหรอชอบกินชอบเหรอฮะ โอ้
หูกระต่ายแม่ทำใจไม่ได้ กินได้เป็นขนมหมามันเป็นกระต่ายเลี้ยงเอาไว้ทำไอ้นี่เลยเอา
ไป
ไว้กา
ไปไป
เอา เขาเป็นกระต่ายเลี้ยงเอาไว้ทำขนมเลยนี่พี่ เอาไหมทำไงขอแม่ก่อน ขอขอก่อน
มันรู้อ่ะ
ขอไงเอาไหม
แล้วมันรู้เหรอ
รู้รู้อะไรคือรู้อะไรรู้หูกระต่ายหมาไม่รู้หรอก หมามันรู้เหรออะไรเป็นอะไร ขอแม่ก่อนเอาไหม
ไม่กินแล้วมึงไม่กินเลยมั้ง
ขอก่อน ขอ ขอแม่ก่อน ทำไง ขอ ขอก่อนสิ
นี่มันชื่อไอ้หวานที่ใครที่ใครอ่ะเนี่ยโฟ
ไม่รู้ มาขอก่อน
เนี่ย
เมียทุน
มามา
คือนั่น
ขอ เก่งมาก
มือขาวนั่นดูมือถือ
อ่ะ ไปแล้ว หูก็ตาย <laughs> ก๊อบก๊อบเลยเด้อ
กินหมดปะ
มด
เริ่มซื้อมาให้กิน
อืม
เริ่มเต้นทำไมวะ
<laughs> มันเป็นกระต่ายเลี้ยง
มึงเคยแล้วก็ตายป่ะ
มันเป็นกระต่ายเลี้ยง มันเป็นขนม
บ้า
โอ้ยโดนแม่ดุ
แล้ว
เชื่อมึงอ่ะเชื่อแม่มึงอ่ะเออกู
แม่เลย
เจ็บพระนามเลย
พอแล้วนะ กินเยอะแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
แต่ได้หมดอ่ะ
นะคะ เล่นอยู่ที่บ้านทั้งวันก็ พาวิวีออกไปรับแดดช่วงเย็นที่วัดหน่อย พาออกไปเล่นนะคะ ไม่ต้องแวะมานี่ ไป ก็เมื่อกี้ก่อนหน้านี้นะคะ ปล่อยวิวีอยู่กับตายายนะคะ ตายายบอกพากินข้าวคลุกไข่ต้มเรียบร้อย ก็พาน้องๆไปซื้อกับข้าว ซื้อข้าวสารเข้าที่บ้าน ไปตลาดมาเพิ่งกลับก็พาวิวี กลับมา แล้วก็เดี๋ยวพาวิวีไป เดินเล่นนอกบ้านนะคะ ไปชมทิวทัศน์หน่อยออกต่างถิ่น นี่นะคะ สั่งซื้อข้าวสารมาก็ยืมรถเข็นที่หน้าหมู่บ้านมาเดี๋ยวเอารถเข็นไปคืนเขา แล้วดูทำกัน <laughs> นั่ง นั่งรถเข็น ชนแล้วนะ มาเร็วเร็วเร็ว ดูโบ๊ทกันนะโอ้โหทำตัวเป็นเด็กเลย เอาขยะไปทิ้งบายวิ่งไปเล่นที่วัดกัน
เหนื่อยนะ อย่ามันทับกัน ก็พูดดีอยู่เมื่อกี้ไง ก็พูดบอก
ไปเล่นตรงนู้นดีกว่าไปเร็ว เร็ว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  วิ่งไล่นกตายแล้วนกพิราบ ไม่รู้วิ่งไล่นกพิราบ ดูมัน เอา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 โดนแล้วนกพิราบเอา นกบินหนีไปแล้วยังไม่รู้ตัว หนูชอบสนามหญ้ามากเลยอะ วิวีมันเลอะนะลูก อ๋อ เก่งมาก ไอ้อ้วน ดูตูดมันเลย มาตรงนี้ดีกว่า ตรงนั้นเลอะหรือเปล่า บอส บอสไม่มีคิ้วหรือเปล่าหนุนเอาดอกอัญชันทาได้นี่นี่เขาเรียกดอกอัญชันใช่ไหม ใช่ป่ะ อันนี้ อันนี้คือดอกอัญชันป่ะพึ่ง
ทำอะไรอ่ะ
เอาป่ะ เก็บไปป่ะนี่
ไม่เยอะเลยผมทำขนมได้ของพี่ก๊อ
นี่บานเลย ดอกอัญชันนะคะ ดอกอัญชัน
เก็บได้ดิเวลา
ริมเจดีย์วัดไทเกาะ
เขาไม่ได้ปลูกไว้มันตกได้เลย
เออใช่ เอาเก็บเลย ช่วยกันเด็ดป่ะ โบ๊ทนะนะนะเพิ่งจะเอาไปทำขนมลูก ไปใส่เป็นสีผสมอาหาร แล้วดูพี่คือเกินอ่ะ
ช่วยกันเด็ดด้วย
ดูดิเขามีความสุขอ่ะ <laughs> ไปแล้ว
แป้งไงไม่เยอะ
เพิ่งสู่ความเวิ้งว้าง อันไกลโพ้น
มาแล้วช่วยลองเก็บดิ
จะทำจะทำเป็นผสมสีเหรอ
อ้าวพี่ช่วยเก็บแล้ว
กินมากกว่า
จะทำ
ไปเลยไอ้อ้วน ไป เร็วอุ้ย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  มาทางนี้ลูกวิวิอ๋ออ๋อ มาทางนี้ เดินเดี๋ยวสนามหญ้า วิวีเดินสำรวจนะคะ เดินสำรวจทุกที่ ทำอะไรหลังพุ่มไม้มานี่แล้ว ไปแอบทำไม วีวีเจอสนามหญ้าแล้ววิ่งใส่เลยดูดิ วีเร็วมาดูปลาเร็ววีวี นี่เนี่ยนี้ริมแม่น้ำเจ้าพระยาวัดไทเกาะนะคะ หน้าน้ำนะคะน้ำขึ้นน้ำแดงมาก ไปพี่ไป หาพี่โบ๊ทมานี่แล้ว วีตกน้ำนี่ไหลไปกับน้ำเลยเปล่า พี่โบ๊ทตกน้ำว่ายน้ำได้หรือเปล่านี่
ได้จะไปอยู่
ไม่ได้ ตกปลาอยู่ <laughs> ได้กี่ตัวแล้วครับปลา
ไป ยังไม่ได้เลย
ยังไม่ได้เลย
ทำทำทำแล้วโอ้ย มากินเหล้า ไล่ปลามา เฮ้ยปลาอยู่ใต้ได้
เปียกนะ เอามดอยู่ลงไปได้ไหมให้ปลากิน
เป็นไงคะสนุกไหมมาบ้านตายาย เอา
ตกไป
ไม่ตกปลาไม่ตกปลาชักตัวไหมนะ นี่มันเปรี้ยว พอจะไปตักตรงออกนะ
ตรงไหน แต่ตกไม่ได้ไปตัก
โอ้ยกินกินผักบุ้ง <laughs> พี่วิกินผักบุ้ง
กินไม่ได้ กินไม่ได้ว่าจะปลา
มันคือผักบุ้งหรือเปล่า อืมผักบุ้งน้ำ นี่เป็นบริเวณรอบวัดไทเกาะนะคะ <laughs> วีวี น้องขับชาย เก่งมากไปไกลๆน่ะดีแล้ว
ก็อยากให้วิ่งยิ่งซีเดี๋ยวว่าจะไม่ทัน
อืมวีวีต้องเดินนะวิ่งพี่บัวตามไม่ทันนะ
หาอยู่เงียบ
อืมเงียบๆพระทำวัดอยู่ ไปเร็วพี่ วีวี
ๆเห็นหมาตรงไหนครับ เจ้าหมาตรงไหนครับผู้หญิง
<laughs> หมาเจอมันตรงเมื่อกี้เจอตรงนู้นครับแต่หมาน่าจะขึ้นวัดไปแล้วครับ เป็นหมาของพระครับ
อืม ที่กันครับ ไม่ใช่เป็นหมาตัวอ้วนใช่ไหม
อืม
เออเป็นหมาของพระไม่อ้วนใช่ไหม
ไม่รู้ เอ้า
ฮะ
พาวิวีไปดูบุญรอดไหม
ฮะ
บุญรอดนอนอยู่ไปดูหมู
ได้ครับ ไปได้ครับ
ไปไหมครับ
ไปได้ครับไปไปไป
ไปครับไป ไปเราพาทุกคนไปดู หมูที่วัด เลี้ยงไว้
นะ ถึงแล้วแผนนี่นี่แหละ
ระวังนะเป็นดินโคลนระวัง จ๋อมลงไปในดินโคลน บุญรอด อ้าวแม่วีวีหรือเปล่า <laughs> ดู วีดูหมูเนอะ โอ้มีเสียงด้วยนะ
รอด รอด เราต้องทำเสียงอะไรอ่ะ
มันเป็นเสียงนอนกลนของหมูหรอ บุญรอด
บุญรอด
อ่า ทักทายแล้วแอบแงบแงบแงบ วีดู
บุญรอด
ดูหมูแล้วดูวีมองแม่วีวีหรือเปล่าใช่ไหม
บุญรอด
วีวีดูตัวเล็กไปเลยอ่ะเพราะอยู่ใกล้ๆหมูอ่ะ
บุญรอด
อ่า
บุญรอด
โอ้มันรอดรู้ด้วย
บุญรอด
อ้าวลุกแล้วนี่
บุญรอด
อืม
ที่ยังไม่ต้อง
bye bye บุญรอดแวะมาทักทาย bye bye
ที่ เรา
bye bye ยังไอพี่
ลง
วี่มอง
เดี๋ยวเราจะไปหานกยูงที่มันเหม็นไปแล้ว
ไปลูก
เรามาหาหมูแฝงตัวไปแล้ว
พี่วี่ไม่เคยเห็นดู พี่วี่มอง bye bye นะคะบุญรอด วีวีทัวร์วัดเกาะเลย จากหมูก็ไปดูสิมีนกยุงอยู่ในกรงหรือเปล่ามีไก่อะไรบ้างอยู่ในกรง
เฮ้ยไก่เอามาได้ไงอ่ะ ใครเปิดออกมา
วีวี มานี่ มาดูวีวี ไก่จิกเอานะ
ไก่จะไม่
นี่ไก่ที่วัดนะคะ ไก่วิ่งหนีอะเดินใกล้ๆวิ่งหนี
เอ๊ะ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 
วีวีวิ่งไล่ไก่ วีวี วีวี ไก่ตกใจ เหมือนโกลเด้นเอ้ยเหมือนเหมือนเหมือนไซบีเรียนเลยโกลเด้น ดูดู ตามไปเอาอีกแล้วบอส ไก่มันก็บินหนีลงมาอยู่ดีแล้วดูวิวีมันขึ้น เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ไม่อยู่ตรงนั้นเลยนะ
วีวีไม่เอาไม่ไปแล้วไม่ไปไม่ไปมันเป็นหนองน้ำ นี่กรงนกยูงไปดูนกยูงดีกว่าปะ
แผนที่ให้เราหน่อย
ไปวิมา นี่นกยูง วิดูนกยูงอะลูก พีคอกนกยูง อืมนกยูงที่วัด อุ้ยดูได้ยินเสียงไหมบด
เฮ้ย ทางนี้เหรอโพ่งอ่ะทางนี้ใช่ไหม
นี่นกยูง
มาทางนั้นกันไหม ทางนั้นกันไหมแม่
ดูนกยูงมองอยู่เลย
นี่มา ทางนี้สิ เราต้องหาแผนที่
ไป เดินทั่วแล้วกลับบ้านกันวิมา วิวิกลับบ้านแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว มานี่เลย วิวิ วิวิ มา เอาเอาเอา มานี่มันเลอะ มานี่เลยวิวิมา เก่งมาก ไป ไม่เอาไม่เอาลูกมานี่เร็ว วิกลับบ้านเร็ววิ วิวิกลับบ้านเร็วเร็ว
เห็นจัง
ไม่เอาสิ ไม่น่ารักเลยเรียกต้องมาเร็วๆ บดเลอะวิวิเลอะเดินอย่าเปียก ไปกลับบ้านกัน ถึงที่บ้านแล้วนะคะวิวิ ดู <laughs> หมดสภาพเลยไปวิ่งไล่ไก่เป็นไง ไล่ไก่ไล่นก เหนื่อยเลย นอนนอนเลย <laughs> ไป เรากลับมาเก็บของแล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านเราคลองหกแล้วไปลาตากับยายก่อนไปวิวีไป แล้วหลังมาเยี่ยมใหม่ มา เร็วสวัสดีค่ะตาก่อนเลยลูกมา
ไปตรงนั้นตรงนี้ก่อน
มา
ไปไปไป
สวัสดีครับตาก่อนเร็วไปแล้วแล้วกลับบ้าน
ไปเร็วกลับบ้านมืดแล้วไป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 เอารองเท้าลืมเท้าเร็วรองเท้าเร็ว
ไปแล้ววันหลังมาใหม่
ไปแล้ว
สวัสดีลูกไป
ไปอยู่นี่นะ
ไปลูกแล้ว
ไปแล้ว ลุกแล้วไปแล้วแม่ไปแล้ว
ไป
สวัสดีค่ะกัน
สวัสดีค่ะยายก่อนนี่อ่ะสวัสดีค่ะยายสวัสดีค่ะเร็ว
ค่ะสวัสดีนะลูกนะ ไปเถอะไป
วันหลังมาเยี่ยมยายใหม่
ไป ไปไปแล้วไปเร็ว
อยู่นี่แล้ววะมาไหมไปเปล่ากลับบ้านมา